คุณไม่รับนะ นี่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อีกด้วย
ค่ะทุกคนดูหน้าบ้านของย่าเรานะคะ
เอา
ป๊าป๊าเก็บเลยไหมย่าตรงนี้อ่ะ
เปาไม่เอา
พี่เป็นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ
เปาเปาอย่าไปทำอย่างนั้นดิลูก อย่าให้พี่อิ่มทำลูก ทำอะไรคะ
เก็บหญ้า
เอามือดิลูก เอาป๊าป๊าทำอะไรครับ เปา เปาเก็บมะนาวมาเล่นทำไม ฮะ เก็บมาเล่นทำไมเนี่ย
พอแล้วว่าคุณแม่ให้พอ
ฮะ พอแล้วนะ ห้ามแบลมาอีกนะ เข้าใจไหม เอาลุกขึ้นทำดีๆ อิ่มหอบขึ้นลุก
ฮะ
อันนี้อีกนิดนึง ให้มันหมด ทำงานบ้านช่วยกันนะคะ บ๊ายบาย